สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องอาชีพกระจอกแล้วทำไมยังไงข้าก็เทพนะคะ ต่อจากตอนที่แล้ว หลังจากที่เส้นสายแห่งความมุ่งมั่นจะต่อสู้ และจิตสังหารที่ถูกง้างจนตึงถึงขีดสุด ก็กำลังจะถูกปลดปล่อยออกมาในขณะนี้ แต่เสี้ยววินาทีก่อนนั้นเอง บอกว่าอย่ารีบร้อนยังไงล่ะ ไอ้พวกปีศาจนี่ฮาจิเมะไม่ลังเลที่จะถลันตัวเข้าสู้ แม้จะเห็นความต่างของกำลังรบจนทำให้ฟีดเผลอสบถออกมา แล้วในขณะเดียวกันก็มีเยื่อแสงแทรกกลางระหว่างพวกเขา น่าจะเป็นประตูของเวทมนต์การอวกาศ จริงอยู่ว่าจะมีประโยชน์หากใช้เป็นโล่ แต่ดูเหมือนจะไม่ได้เป็นเช่นนั้น เอ๊ะ ในห้องปราสาทงั้นหรือภาพที่มองเห็นคือพื้นแวววาวเหมือนหินอ่อน เสาหนาหลายต้นที่แกะสลักอย่างวิจิตรและผลงานศิลปะหลายชิ้น มีพรมแดงปูอยู่ระหว่างเสาที่เรียงเป็นสองแถว ดูเหมือนว่าจะเป็นประตูอยู่ในพื้นที่ขนาดใหญ่มโหฬารและอยู่ในตำแหน่งที่สามารถมองจากบริเวณเพดานลงไปด้านในได้ ประตูนั้นเคลื่อนย้ายไป เพื่อฉายให้เห็นสุดทางของพรมแดง หรือก็คือด้านข้างที่ประทับของจักรพรรดิแล้วภาพที่ปรากฏข้ามผ่านปริภูมิเข้ามาก็คือ ใครบอกว่าแขกรับเชิญ มีแค่พวกแกเท่านั้นฮะฮ่าฮ่าฮ่าทุกคนยับเยินจังเลยเนอะเพราะดันขัดขืนบ้าบออยู่นั่นน่ะนะนั่นเป็นกรงขนาดใหญ่มหึมาทำจากเหล็กสีดำสนิทและเรืองแสงจางๆเหมือนได้เวทมนต์อะไรบางอย่างใส่ไว้ตรงนั้นมีมนุษย์ล้มฟุบอยู่เป็นจำนวนมากใช่แล้วทุกคนอาจารย์กระทั่งลิลี่ไอโกะพวกเพื่อนร่วมชั้นและเจ้าหญิงลิเลียนาซึ่งควรจะอยู่ในพระบรมมหาราชวังของราชอาณาจักรคาวริกับชิซุคุตะเบงเสียงที่เต็มไปด้วยความลนลานดูเหมือนว่าความหวั่นวิตกจะทำให้จิตใจของทั้งโคคิเดียวทาโร่และโซโซที่สงบลงไปแล้วครั้งหนึ่งดันว้าวุ่นขึ้นมาอีกรอบก็ไม่แปลกสงสัยจะต่อสู้กับสาวกที่จู่โจมเข้ามาโดยอ้างว่าเป็นการเชิญทีมของนากายามะและสมาชิกหน่วยพิทักษ์ไอจังต่างก็อยู่ในสภาพมีบาดแผลเต็มตัวโดยเฉพาะบาดแผลของนากายามะจูโกะและเอนโดโคสุเกะรวมถึงโซโนเบะโยกะและทามาอิอาซึชิที่สาหัสเป็นพิเศษทั้งสี่คนแน่นิ่งไม่ไหวติงเหมือนกับสติกำลังเลือนลางมือของไอโกะกับลิเลียนาเปื้อเลือดสงสัยว่าจะทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นอย่างสุดความสามารถนักเรียนที่ถือว่าปลอดภัยเหล่านักเรียนกลุ่มที่อยู่ในพระบรมมหาราชวังซึ่งสูญเสียจิตใจจะต่อสู้และละทิ้งการต่อสู้มาตั้งแต่แรกต่างก็ทำหน้าบูดเบี้ยวไปด้วยความกังวลและความหวาดกลัวทั้งยังกำลังกอดเข่าขดตัวอยู่ด้วยเดียวทาโร่ตะคอกหยาบคายด้วยท่าทางโกรธเป็นฟืนเป็นไฟแกไอ้บ้านี่จับเพื่อนไว้เป็นตัวประกันแล้วกล้าบอกได้ยังไงฮะว่าเป็นการเชิญปล่อยเดี๋ยวนี้เลยนะเว้ยความโมโหที่บริสุทธิ์ของเพื่อนรักทำให้โคคิที่ค่อนข้างเสื่องซึมหลังจากพิชิตถ้ำน้ำแข็งก็ทำตามราวกับตาสว่างแล้วทำสีหน้าเดือดดาลหันไปทางเอริเอริถึงทำแบบนี้ไปก็เปล่าประโยชน์คืนทุกคนมาซะไว้โคคิคุงเนี่ยใจดีจริงๆด้วยนะเฮ้อเฮ้อแต่ไม่ได้หรอกจ้าเอริไว้ถ้าโดนเรียกอย่างเร่าร้อนแบบนั้นเดี๋ยวก็ข้างเอาหรอกรอก่อนนะจ๊ะโคคิคุงเดี๋ยวจะทำให้โคคิคุงเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้นแล้วเหมือนจะเป็นบทสนทนาแต่ก็ไม่ได้เป็นบทสนทนาเลยสักนิดกระทั่งคำพูดของโคคิก็ส่งไปไม่ถึงเอริเสียแล้วโคคิที่เธอรักที่สุดน่าจะเป็นแค่โคคิที่เชื่อฟังนากามูระเอริเท่านั้นไม่มีอะไรราบรื่นสักอย่างโคคิกัดฟันกับเรื่องนั้นก่อนจะหันไปดาบศักดิ์สิทธิ์ไปทางฟีดจากนั้นก็เปลี่ยนเป้าโจมตีและกำลังจะโต้เถียงอย่างดุเดือดเสียงระเบิดดังสนั่นขึ้นสองครั้ง ลำแสงสีแดงสองเส้นจู่โจมใส่ฟีดกับเอริจากองศาที่เป็นไปไม่ได้คนที่ขยับทันทีคือสาวกสองตนที่ยืนอยู่ข้างทั้งคู่พวกมันเข้าแทรกวิถียิงด้วยความเร็วที่ทำให้เกิดภาพติดตาและรับโดยการไขว้ดาบใหญ่อานุภาพยิ่งกว่าก่อนหน้านี้สาวกสองตนเบิกตาพองโตเล็กน้อยแค่หนึ่งนัดก็ทำให้เกิดรูโบบนดาบใหญ่เล่มหนึ่งและทำให้ดาบใหญ่เล่มที่สองเกิดรอยร้าวด้วยไม่มีทางจะกันนัดที่สองได้ฟีดมีเหงื่อเย็นพรั่งพรูออกมาส่วนเอริทำหน้าบึ้งตึงมะไม่ได้รอเดี๋ยวขอร้องล่ะรอก่อนนากุโมะคุงให้สัญญาเรื่องของเอลิแล้วไม่ใช่หรอหนวกหูหน้าทานิกุจิไม่ได้จะยิงให้ตายสักหน่อยตรงไหนที่เรียกว่าไม่ยิงให้ตายเนี่ยโซโซให้ตัวอยู่กับแขนของฮาจิเมะน้ำหนักของโซโซไม่ทำให้ขยับเลยสักนิดแล้วปากกระบอกปืนนั้นก็เล็งไปด้านข้างโดยไม่ส่ายเลยแม้แต่น้อยนิดปลายกระบอกปืนหันไปทางประตูขนาดเท่าฝ่ามือประตูนั้นเปิดอยู่ทั้งหมดสี่อันโดยมีตรงซ้ายขวาของฮาจิเมะและด้านข้างเยื้องๆกับพวกฟีดคงต้องเรียกว่าเป็นการยิงข้ามปริภูมิโดยประสานกับยูเอะละมั้งน่าจะทำเพื่อเล็งโดยเลี่ยงประตูของฟีดที่เปิดอยู่ตรงหน้าพอดูจากวิถียิงเมื่อครู่นี้แล้วก็เห็นว่าเขาเล็งไหล่ของเอลิจริงๆแต่สมมติว่าไหล่โดนพลังทำลายล้างซึ่งทำให้ดาบใหญ่ของสาวกพังไปด้วยการโจมตีครั้งเดียวถ้าจบแค่ระดับแขนขาดไปข้างหนึ่งแล้วก็ยังดีส่วนฟีดถูกเล็งที่ศีรษะอย่างไร้ความปราณีไอ้คนบ้านี่งั้นคงต้องเรียกแกว่าเป็นคนโง่ของแท้เลยละมั้งคิดว่าได้พิสูจน์แล้วนะว่าพวกเขาจะไม่ตกเป็นตัวประกันเสียงปืนคงส่งไปถึงพวกไอโกะถึงกำลังกวาดสายตามองรอบๆอยู่ด้านในประตูของฟีดฮาจิเมะชำเลืองมองภาพนั้นก่อนจะพูดระหว่างให้โซโซลงจากแขนถึงจะเชื่อฟังแต่โดยดีก็ไม่รับประกันความปลอดภัยของพวกนั้นใช่ไหมล่ะฉันเองก็ไม่ไว้ใจเรื่องไร้สาระแบบนั้นด้วยสิไม่รู้ถ้อยคำนั้นตั้งใจจะสื่อสารกับโซโซที่หวาดวิตกหรือพวกโคคิสายตาของฮาจิเมะที่พึมพำว่าแถมแล้วยังคงจดจ้องไปทางฟีดและส่องประกายชั่วร้ายอีกด้วยมันจะมีปัญหาอะไรล่ะถ้าฆ่าพวกแกให้หมดก่อนค่อยรับคำเชิญดูเหมือนว่าตอนนี้เขาตัดสินใจบุกปราสาทราชามารเป็นที่เรียบร้อยแล้วจริงอยู่ว่าฮาจิเมะน่าจะไม่หยุดถึงจะจับเพื่อนร่วมชั้นเป็นตัวประกันก็ตามแต่มันกลับแตกต่างกับก่อนหน้านี้เล็กน้อยตรงพยายามจะช่วยหากช่วยได้นอกจากโซโซที่ล้มก้นจ้ำเบ้าแล้วพวกโคคิยังทำสีหน้าก้ำกึ่งเหมือนไม่รู้ว่าควรจะทำหน้าอย่างไรดีรู้อยู่แล้วฟีดดีดตาเล็กลงแล้วกำมือจับบังเหียนของอุรานอสแน่นจนเกิดเสียงเสียดสีไม่มีทางจะลืมหรอกเพราะงั้นเลยเตรียมการ์ดเชิญเอาไว้อีกใบสีหน้าที่ปรากฏคงจะเป็นความปิติและหัวเราะเยาะราวกับบอกว่าใช้พวกเพื่อนร่วมชาติเป็นตัวประกันไม่ได้ผลงั้นแค่เตรียมตัวประกันที่ได้ผลก็พอราวกับมั่นใจเช่นนั้นและนั่นก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดพลาดเลยประตูเคลื่อนย้ายไปอีกฟากของกรงที่ขังพวกเพื่อนร่วมชั้นโดยมีบัลลังก์ตั้งอยู่ระหว่างกลางกรงเล็กๆที่อยู่อีกฟากหนึ่งของเสาแบบเดียวกันเสียงหายไปในวินาทีนั้นจิตสังหารที่ผิดปกติกลืนกินบริเวณโดยรอบทั้งหมดจนรู้สึกเป็นเช่นนั้นหยุดหายใจไปชั่วขณะขนลุกชูชันและสัญชาตญาณก็แจ้งเตือนอันตรายดังสนั่นมนุษย์ทั่วไปคงพยายามจะหนีไปเองโดยไม่ได้ตั้งใจ เมื่อเจอกับจิตสังหารที่ทำให้กระทั่งเลือดเดือดพล่านยังเยือกแข็งไม่สิควรเรียกกลิ่นอายหน้าขนลุกนั้นว่าแรงกดดันของผู้ทรงพลังความจริงมีมังกรเถ้าถ่านลูกน้องของฟีดบางตัวล่วงหล่นลงพื้นราวกับถูกยิงบางตัวก็เริ่มอาละวาดเหมือนคลุ้มคลั่งจิตใจเล็กจิ๋วของพวกมันและสัญชาตญาณเอาตัวรอดของสิ่งมีชีวิตไม่อาจจะทานทนต่อคลื่นความสยองขวัญสีดำสนิทที่ถูกปล่อยออกมาได้ทั้งที่พวกตนเองไม่ใช่เป้าหมายแต่กระทั่งโคคิเรียวทาโร่และชิซุคุยังนิ่วหน้าอย่างทุกข์ทรมานส่วนสูตรสูตรที่อยู่ใกล้ๆนั้นตกใจจนทำอะไรไม่ถูกเมื่อเผชิญหน้ากับฮาจิเมะที่ผิดปกติจนขนาดสาวกยังหน้าเปลี่ยนสีและกำลังโดนความสยองขวัญแบบนั้นพุ่งใส่แล้วฟีดก็ยังพอจะรักษาศักดิ์ศรีเอาไว้ได้ด้วยการขบริมฝีปากแน่นส่วนเอริหนีไปด้านหลังตั้งนานแล้วฮาจิเมะเอ๊ะยูเอเสียงตะโกนจากยูเอช่วยให้สมองที่โกรธจัดจนเดือดพล่านเย็นลงเล็กน้อยฮาจิเมะเอาเข็มทิศนำทางออกมาจากกระเป๋าทันทีเปิดใช้งานเพื่อค้นหาตำแหน่งของลูกสาวคนสำคัญที่เคยสัญญาเอาไว้ว่าจะไปรับแน่นอนตัวจริงงั้นหรอมีความไม่สบอารมณ์ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของฮาจิเมะพอทำเช่นนั้นแล้วพวกเชียร์ก็เข้าใจได้เองเด็กผู้หญิงอายุน้อยจากเผ่ามนุษย์สมุทรที่ถูกจับอยู่อีกฟากหนึ่งของประตูตรงหน้านั้นคือมิวตัวจริงบ้านามิวจังกระทั่งคุณเรเมียด้วยบังอาจนักเรเมียผู้เป็นมารดาก็อยู่ด้วยทั้งคู่กำลังอิงแอบกันอยู่แม้จะตัวสั่นสะท้านด้วยความวิตกกังวลแต่พวกเธอก็ใจแข็งและให้กำลังใจกันโดยไม่มีการหลั่งน้ำตาดูเหมือนว่าจะยืนยันได้แล้วสินะไม่มีกำลังมากพอจะเอ่ยปากถามเกี่ยวกับ artifact ที่สนอกสนใจได้ฟีดกำลังกัดฟันและจดจ้องฮาจิเมะโดยไม่ปาดเหงื่อเย็นที่เข้าตาประหนึ่งคิดว่าถ้าเบือนสายตาแม้แต่ชั่วพริบตาเดียวแล้วก็วินาทีนั้นแหละที่จะเป็นเวลาตายของตนคนที่บอกความสัมพันธ์ระหว่างมิวกับฉันคือแกงั้นสิสายตาของฮาจิเมะทะลุผ่านระหว่างสาวกไปแล้วสายตานั้นก็จับจ้องไปที่เอริซึ่งหนีไปข้างหลังโดยใช้พวกสาวกเป็นโล่ฮ่าฮ่าฮ่าก็ไม่รู้สินะท่าทางจองหองเหมือนเดิมแต่หน้าตากลับซีดเซียวแก้มกระตุกและพูดแบบไม่ปะติดปะต่อบางทีอาจจะเป็นเพราะความกิ่งเกงที่ทำให้เธอกลบเกลื่อนไม่เนียนเลยสักนิดประจักษ์ชัดเพราะตราบใดที่ทั้งฟีดและสาวกไม่รู้จักหน้าค่าตาของมิวแล้วบุคคลที่สามารถบอกได้ว่าพวกเธอจะเป็นตัวประกันที่ได้ผลกับฮาจิเมะก็จะไม่มีใครอื่นนอกจากเอริซึ่งรู้จักความสัมพันธ์ระหว่างมิวกับฮาจิเมะณมหาวงกตออคัสเรื่องแบบนั้นยังไงก็ช่างเถอะเจ้าสิ่งแปลกปลอมคำตอบล่ะว่ายังไงฟีดเด้งขอคำตอบโดยตะคอกเพื่อปลุกใจในอีกด้านหนึ่งฮาจิเมะจ้องมองฟีดกลับไปด้วยสายตาเหมือนมองแมลงยังแผ่กลิ่นอายหน้าขนลุกอยู่แต่ไม่รุนแรงมากเท่าเมื่อครู่นี้แถมเงียบกว่าเดิมด้วยซ้ำแต่นั่นกลับเป็นลางไม่ดีประหนึ่งถูกปีศาจแอบมองมาจากภายในความมืดมิดฟีดหายใจเข้าตื้นๆไปเองโดยธรรมชาติไม่มีเวลามากพอจะตระหนักได้ด้วยตนเองสุดท้ายแล้วคำตอบนั้นฉันจะรับคำเชิญในที่สุดก็ตัดสินใจอย่างชาญฉลาดได้แล้วสินะโหยหาอากาศดังปอดได้รับการปลดปล่อยจากพันธนาการฟีดเผยรอยยิ้มเหยียดหยันหลังจากได้อำนาจเหนือกว่าคืนมาใช้เวทมนต์เปลี่ยนแปลงปลุกมังกรเถ้าถ่านที่หมดสติหรือกำลังบ้าคลั่งแล้วสร้างประตูให้มหึมาพอที่กองทัพใหญ่จะผ่านได้ในขณะที่สาวกมองลงมาโดยไม่ชะล่าใจโยเอะก็ยืนยันด้วยเสียงเบาๆพลางชำเลืองมองพวกโคคิที่กำลังสูดหายใจเข้าลึกหลังจากกลิ่นอายหน้าขนลุกบรรเทาลงจนเป็นจิตสังหารธรรมดาในท้ายที่สุดจะดีหรอ อ่าแค่ใช้ Crystal Key ก็น่าจะไปช่วยได้แต่มันนานเกินไปกว่าจะใช้งานได้แถมอีกฝ่ายก็รู้ว่ามีพลังประเภทเคลื่อนย้ายข้ามปริภูมิแน่ๆแปลว่าวางแผนรับมืออะไรบางอย่างแล้วสินะคะถ้าเกิดเหตุเลวร้ายก็จะลำบากเอาเนอะถ้าท่านอาจารย์กับพวกนักเรียนก็ยังมีเท่าไหร่แต่มิวกับเดเมียไม่มีกำลังต่อสู้ไม่ว่ายังไงก็ต้องใช้กำลังของตนเองถ่วงเวลารอให้ artifact ทำงานเนอะถ้าคิดจะทำก็สามารถใช้ Crystal Key กับเข็มทิศเพื่อเคลื่อนย้ายไปปราสาทราชามารที่กักขังพวกไอโกะแบบระบุตำแหน่งแม่นยำได้ตามที่ทีโอกล่าวแต่การเคลื่อนย้ายของ Crystal Key จะเกิดจากเวทมนต์มโนทัศน์การเผาผลาญพลังเวทและเวลาที่ใช้ก่อนเวททำงานจึงอยู่ในระดับที่เหมาะสมกับประสิทธิภาพเกินมาตรฐานนั้นไม่ว่าอย่างไรก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ปัจจุบันไม่เหมาะกับการช่วยเหลือตัวประกันซึ่งต้องเน้นความเร็วนี่นากุโมะคุงคิดว่าจุดประสงค์ของราชามารคืออะไรชิซุคุค่อยๆเดินเข้ามาถามใกล้ๆไม่รู้แต่ไม่แน่ว่าอาจจะรู้เรื่องที่ฉันได้วิธีกลับบ้านมาแล้วหลังจากพิชิตมหาวงกตทุกแห่งเรื่องนั้นมันทางนั้นเองอาจจะเดือดร้อนถ้าคนที่อุตส่าห์อัญเชิญมาสามารถกลับไปเองตามอำเภอใจเพราะฉะนั้นเลยแปลว่าจะต่อรองละมั้งเพราะยังไม่ได้รังสรรค์เวทมนต์มโนทัศน์เพื่อยับยั้งการอัญเชิญซ้ำฉะนั้นมีโอกาสที่จะถูกเรียกอีกรอบแม้จะกลับไปที่โลกแล้วไม่ทราบว่าความพยายามนั้นจะหนักแค่ไหนสำหรับเทพเจ้าแต่ไม่แน่ว่าอาจจะลำบากมากทีเดียวอามาโนะกวะเหออะไรนากุโมะจะทำยังไงต่อจากนี้รีบๆตัดสินใจเอาไว้น่าจะดีกว่านะเป็นเรียวทาโร่แทนที่ตอบสนองต่อคำพูดของฮาจิเมะว่านั่นหมายความว่ายังไงกันเนี่ยพวกเรามาที่โลกนี้เพราะถูกอัญเชิญผู้กล้ากล่าวคือถ้าฉันกลับบ้านจะเดือดร้อนงั้นสิเป็นไปได้น่ะไม่ว่ายังไงก็ตามไม่คิดว่านากามุระจะปล่อยให้แกหนีไปได้ง่ายๆแบบนั้นกลับพร้อมกันหรืออยู่ในโททัศน์เพื่อต่อสู้กับเทพเจ้าตามที่เคยคุยโวไว้ก่อนหน้านี้โคคิจะตัดสินใจอย่างไรหลังจากเผยสภาพอันน่าอับอายตอนทำบททดสอบในถ้ำน้ำแข็งจนกระทั่งความมั่นใจและศักดิ์ศรีต่างก็แตกสลายเป็นผุยผงไม่ว่าจะเลือกอะไรก็ตามใจนายเลยแต่อย่าดึงพวกเราไปติดร่างแหด้วยการตัดสินใจที่เครื่องกลางล่ะไม่ต้องบอกก็รู้เดียวทาโร่กับโซโซมองโคคีด้วยความเป็นห่วงส่วนชิซุคุกับคาโอริกำลังมองโคคีที่มีออร่าทึมๆด้วยความกังวลยูเอทีโอถ้าต้องต่อสู้แล้วก็ให้ความสำคัญกับมิวและเลเมียก่อนเออจะไม่ปล่อยให้มีสักแผลวางใจได้เลยจะปกป้องโดยเดิมพันด้วยชีวิตเลยละเนอะเชียร์เธออาละวาดเลยฆ่าทุกคนที่เป็นศัตรูรับทราบค่ะจะใช้ค้อนเด็กแก้ปัญหาเองค่ะดูเหมือนว่าฟีเตรียมตัวเสร็จแล้วในระหว่างที่หารือกันประตูขนาดใหญ่มหึมาดุจดังประตูเมืองกำลังตั้งตระหง่านอยู่ขอให้ปลดอาวุธก่อนฉันจะนำทางเจ้าสิ่งแปลกปลอมหาแล้วก็ขอสวมตวนเพื่อผนึกเวทมนต์ด้วยตวนคล้ายกุญแจมือถูกเอาออกมาจนเกิดเสียงโซ่เสียดสีกันมันดูคล้ายกับของที่ไอโกะและพวกโคคิเคยโดนจับสวมตอนเมืองหลวงถูกรุกรานก่อนหน้านี้ปฏิบัติเป็นเหมือนเชลยอย่างแท้จริงแม้จะกล่าวอ้างว่าเป็นการเชื้อเชิญก็ตามกุญแจมืออันหนึ่งถูกขว้างมาอยู่ตรงหน้าของฮาจิเมะที่ดีตา ใส่เองซะไม่รู้ว่าเพราะถูกหักหลังจนยับเยินซ้ำแล้วซ้ำเล่าหรือไม่ถึงทำให้รอยยิ้มเยาะเย้ยของฟีดดูน่ารังเกียจแบบไม่เคยมีมาก่อนคิดว่าเมื่อก่อนเขายังไม่ได้มีนิสัยใจแคบถึงขนาดนี้การปาชัยบ่อยครั้งและความชิงชังมากมายที่มีต่อฮาจิเมะคงจะเปลี่ยนนิสัยของเขาหรือไม่นิสัยก็วิปริตไปตามระดับความบ้าคลั่งศาสนาที่หนักขึ้นไม่ว่าอย่างไรผลสรุปก็ไม่ต่างกันอยู่ดีอย่ามาพูดจาเหลวไหลฮาจิเมะกระทืบกุญแจมือตรงหน้าบอกแล้วไงว่าไม่มีสิทธิปฏิเสธหรือว่าจะไม่เหลียวแลแม่ลูกนั่นแล้วหาข้าไม่มีความเมตตาให้เผ่าพันธุ์เลือดผสมที่ต่ำต้อยน่าเกลียดออกนะฟีดเผยสีหน้างงงันไปชั่วพริบตาหนึ่งแต่แล้วก็ขมวดคิ้วด้วยความหงุดหงิดก่อนจะพ่นคำพูดข่มขู่ออกมาทันทีฮาจิเมะเฉยเมยตอบกับฟีดที่อารมณ์ขึ้นคิดว่าจับมิวกับเดเมียเป็นตัวประกันแล้วจะผนึกทุกอย่างของฉันได้งั้นหรอทำความเข้าใจใหม่ซะนะว่าภายในมือของพวกแกมันเป็นดาบสองคมดาบสองคมงั้นหรอช่างเป็นน้ำเสียงที่สงบเหลือเกินไม่รู้ว่าจิตสังหารหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่มีหนำซ้ำยังไม่ใช้กระทั่งข่มขู่และพลังเวทสักหยดทว่าถ้อยคำนั้นกลับกลายเป็นโซ่น้ำแข็งที่มารัดตัวพวกฟีดรู้สึกหวาดกลัวมากจนขนลุกเหตุผลที่ปล่อยให้พวกแกมีชีวิตอยู่ตอนนี้ก็อยู่ที่มิวกับเดเมียลองทำให้สองคนนั้นมีสักแผลดูสิดวงตาเปล่งประกายจ้องเขม็งมาจากช่องระหว่างผมสีขาวไม่จบแค่กองทหารหรอกผู้หญิงคนชราเด็กฉันจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มารโดยไม่แยแสทั้งความศรัทธาและวรรณะมือค่อยๆยกขึ้นมาและชี้ไประหว่างสันเหมือนผีเข้าโดยชี้ไปอีกทางฟากหนึ่งของประตูให้หมดเลยนั่นเป็นคำตัดสินคำประกาศและคำสาบานเป็นคำพูดที่หนักอึ้งและน่าขนลุกเสียจนบดบังความเกลียดชังและความหัวเสียของฟีดไปหมดไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือไม่แต่ความรู้สึกกระทั่งว่ามีแต่รอบข้างของฮาจิเมะเท่านั้นที่มืดสลัวลงไม่อาจปฏิเสธได้ว่าเป็นไปไม่ได้ไม่แน่ว่าอาจจะทำได้ขนสันหลังลุกว่าความรู้สึกที่เหมือนลางร้ายท่วมท้นทำให้ฟีดดึงบังเหียนโดยไม่รู้ตัวส่วนอุรานอสก็เผลอถอยหลังไปเองถ้าจะให้ปลดอาวุธแล้วก็จะต่อสู้ตรงนี้ลองใช้กำลังมาปลดดูสิเมื่อมีคนโดนจับเป็นตัวประกันตัวเอกในนิทานก็มักจะวางอาวุธลงตามที่โดนสั่งแต่มันเป็นไปไม่ได้สำหรับฮาจิเมะเพราะเขาคิดว่าการทำให้ฝั่งที่จะมาช่วยเหลือและกำลังเพื่อความปลอดภัยชั่วขณะนั้นเป็นเรื่องที่ไม่มีทางจะเป็นไปได้ถึงตัวประกันจะมีสภาพไม่ครบสามสิบสองแล้วแต่เขาก็จะทำลายล้างศัตรูอยู่ดีมีความเป็นไปได้ที่จะรอดชีวิตแม้บาดเจ็บมากกว่าความเป็นไปได้ที่จะพินาศย่อยยับยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้มีกระทั่งวิธีฟื้นคืนชีพโดยใช้เวทมนต์วิญญาณกับเวทมนต์กำเนิดใหม่แม้ไม่ต้องการจะให้พวกมิวบาดเจ็บเลยสักนิดถ้าทำได้ก็อยากได้ตัวคืนแบบไร้บาดแผลแต่ฮาจิเมะเลือกได้อย่างไม่มีลังเลหากนั่นเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากถ้าคำนึงตามสามัญสำนึกนั่นน่าจะเป็นตัวเลือกที่เรียกได้ว่าโหดร้ายในแง่หนึ่งสมมติว่าฟิตนั้นรู้สึกถึงนิสัยยิงก่อนถามทีหลังของฮาจิเมะจึงสามารถยืนการให้รับเงื่อนไขต้องพกอาวุธและไม่ใส่กุญแจมือได้สำเร็จแต่ความจริงการปลดปล่อยตัวประกันจะต้องการความเอาใจใส่และความรอบคอบถึงขีดสุดปกติจึงจะไม่คิดว่าแค่ไม่ตายก็พอคนปกติจึงต้องลังเลใจจนไม่อาจก้าวข้ามทฤษฎีสุดโฉดนี้ไปได้ยิ่งมีชีวิตของบุคคลที่สำคัญอย่างมากสำหรับตัวเองเป็นเดิมพันยิ่งแล้วใหญ่ในกรณีนี้จึงพูดอะไรไม่ได้นอกจากแกนี่มันบ้าจริงๆหากอีกฝ่ายโจมตีทางนี้ก็จะโจมตีเช่นกันจะไม่มีการป้องกันเป็นการทดสอบความกล้าว่าฝั่งใดจะมาลายไปก่อนกันอย่างนี้นี่เองเพี้ยนจริงๆดะเดี๋ยวสิฟีดอย่าทำตามอำเภอใจสิไม่ได้ถูกสั่งมาว่าให้ปลดอาวุธสักหน่อยนี่พวกมันเป็นคนที่อันตรายจริงๆนะ แต่จะให้พาปีศาจตนนี้ไปหาองค์ราชาทั้งๆอย่างนี้หรือไงฮะ ดูเหมือนว่าการปลดอาวุธจะเป็นผลมาจากความจงรักภักดีเกินเหตุของฟีด ฟีดจ้องเขม็งฮาจิเมะ แต่สาวกตนหนึ่งก็ลอยเข้ามาแทรกกลาง ฟีดหยุดทำเรื่องไม่เกิดประโยชน์ ท่านผู้นั้นไม่สนใจเรื่องหยุมหยิมแบบนี้หรอกค่ะ เหนือสิ่งอื่นใดตราบที่พวกเราอยู่ใกล้ๆ ก็จะไม่เกิดเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ขึ้นแน่ การคงอยู่ของพวกเราเพียงพอแล้ว ที่จะเป็นการพัฒนาการเจ้าสิ่งแปลกปลอมค่ะ พอสาวกแห่งเทพเจ้าแท้จริงพูดเช่นนั้นแล้ว แม้แต่ฟีดเองก็ต้องเงียบปาก สาวกเบือนสายตาหนีจากฟีดที่พยักหน้า ถึงแม้จะยอมรับได้ยาก แล้วหันไปมองทางฮาจิเมะ เจ้าสิ่งแปลกปลอม ข้ามีนามว่าแอสเธอร์ แววตาไร้อารมณ์เช่นเคย แต่ว่าวิเคราะห์ข้อมูลการต่อสู้ของคุณกับนอยเสร็จสิ้นแล้ว อย่าคิดว่าจะเอาชนะพวกเราได้อีก เป็นรอบที่สองค่ะ ไม่แน่ใจว่าคิดเองหรือเปล่า ถึงรู้สึกว่าสายตาของแอสเธอร์ตอกย้ำเช่นนั้น ดูเหมือนว่าจะสั่นเครือเล็กน้อย ต่างกับตนอื่นๆ ฮาจิเมะมองเห็นมัน เหมือนเป็นการแสดงความรู้สึกคล้ายความเครียดแค้นศัตรูหรือความเกลียดชัง เอาเหอะ รีบๆนำทางได้แล้ว ฮาจิเมะเร่งรัดทั้งที่สายตายังคงเย็นชา ท่าทางหยิ่งผยองทำให้ความหงุดหงิดของฟีดเพิ่มมากขึ้น แต่เอริรีบกระโจนเข้าไปในประตู ราวกับจะบอกว่านี่เป็นโอกาสดี พวกสาวกตั้งแถวใหม่ และสร้างทางเดินไปสู่ประตู เหมือนกับทางเดินที่มีเสาเรียงกันเป็นแถว พวกฮาจิเมะก้าวออกไปตามทางเดินนั้นอย่างไม่มีลังเล และก็ขอจบตอนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เพียงเท่านี้ ติดตามตอนต่อไปใน อี พี หน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ